อ่ะคุณสุภชัยฮะ กรณีของ Central
อือฮึ
ก็เป็น Talk of the Town นะ
ครับ
มาตลอดช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
ครับ
ก็เรียกว่าเปิดศักราชมาก็มีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นเลยนะฮะ
อือฮึ
เกี่ยวกับการเข้าไปลงทุนในห้างสรรพสินค้า Selfridges
ครับ
ที่สหราชอาณาจักร โดย Central เนี่ยเขาไปร่วมกับกลุ่มทุนจากออสเตรเลียที่ชื่อว่ากลุ่มซิกนา
อ่าใช่
จัดตั้งบริษัทร่วมทุนขึ้นมา
ครับ
ก็คือตัวของ Cambridge Holding
อือฮึ
เอ่อขออภัย Cambridge Property Holdings
ฮะ
ซึ่ง Cambridge Property Holding นะฮะเอ่อก็มีภาระไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สิน
อืม
หรือการบริหารทุน
ครับ
เพื่อให้มันเพียงพอ
ครับ
ต่อการจะไปบริหารจัดการตัวของ Selfridges
อ่าใช่
ก็มันมีทุนแหละมันต้องมีต้นทุนในการจะเป็นเจ้าของห้างใหญ่อย่างนั้นน่ะ
ครับ อ่าอ่าใช่
ทีนี้ปรากฏว่าซิกนาซึ่งร่วมทุนกับกลุ่มของ Central เนี่ย
ครับ
ยื่นล้มละลายคุณสุภชัยฮะ
อืม
ซึ่งจะต้องมีการยื่นแผนกันเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่จะถึงนี้เป็นการยื่นขอเข้าแผนฟื้นฟูกิจการ
อ่ายี่สิบแปดยื่นไปแล้วยื่นไปแล้วยี่สิบแปดที่ผ่านมา
อ่ะขออภัย ยี่สิบแปด ที่ผ่านมายื่นไปแล้ว
ยื่นไปแล้วสมมติ
ใช่ไหมขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณา
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับ
พอยื่นฟื้นฟูกิจการปุ๊บ ก็ทำให้สถานะ
อือฮึ ครับ
ของซิกนาเอง
อือฮึ
ถือว่าคลอนแคลน
อ่า
และโดยหลักการเนี่ย
ครับ
นะพอมันยังมีเรื่องของภาระหนี้สินผูกพัน
ครับ
ยังมีเรื่องของการที่ต้องใช้ทุน
อือฮึ
ในฐานะของผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ
ร่วมกัน
อืม
นะฮะตรงนี้มันก็เลยกลายมาเป็นภาระของเซ็นทรัลละ
อ่าอ่าใช่
ว่าจะดำเนินการแทนซิกนาอย่างไร
อืมเพราะอย่าลืมนะฮะการเข้าไปในครั้งนี้ผมเสริมคุณวานิดหนึ่งว่าเขาเข้าถือร่วมหุ้นด้วยกันนะ
อืม
ค่าละห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฝั่งละห้าสิบเลย
ฝั่งละห้าสิบ
เท่าๆกันเลย
เท่าๆกันเลยแล้วก็มูลค่าที่เข้าไปลงทุนในแง่ของการซื้อตัวของ เซ็ตในครั้งเมื่อปีประมาณสักปลายปีหกสี่ถึงต้นปีหกห้าตอนนั้นนะครับเอ่อเม็ดเงินหนึ่งแสนแปดหมื่นล้านบาทด้วยกันนะ
แสนแปดนะ
แสนแปดหมื่นล้านบาทแสนแปดหมื่นล้านนะครับอันนี้ก็แน่นอนแล้วครับว่าในกลุ่มของเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวของเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์เข้าไปเป็นผู้ลงทุนเป็นตัวแทนกลุ่ม
ก็คือบริษัทห้าง Central Department Store จำกัด
อ่าใช่ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทแม่
เป็นบริษัทแม่
ของทาง CRC
อ่าใช่ใช่
ถือหุ้นอยู่ประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ
ครับ
คือวันนั้นก็คุยกันอยู่ว่าจะให้ CRC ไปซื้อดีไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ด้วย ศักยภาพของ CRC เอง
ครับ
ถ้าจะต้องไปทำธุรกรรมแสนแปดหมื่นล้านเนี่ย
อืมอืม
มันก็แลดูอาจจะเกินตัวไปสักหน่อย
อ่าใช่
แล้วเดี๋ยวจะต้องมาใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางการเงิน
อือฮึ
ในตลาดทุน
ครับ
อ่าตอนนั้นมันก็มีความกังวลว่าเอ๊ะมันจะสร้าง dilution effect มหาศาล
อ่าใช่
ให้กับตัวของ CRC หรือไม่แต่ในท้ายที่สุด
ครับ
ก็คือใช้แม่ไปดำเนินการเลย
อ่าใช่ ก็แม่ไปเอง
ก็คือบริษัทห้าง Central Department Store จำกัด
อ่าใช่ เป็นผู้ดำเนินการในแง่ของการเข้าลงทุนร่วมกับซิกน่านั่นเองนะครับ
อ่ะทีนี้
อือฮึ
ในเรื่องของแนวทาง
ครับ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกลุ่ม เซ็นทรัล
ครับ
ก็ระบุนะฮะว่าขณะนี้ ฝ่ายบริหารยังไม่มีแผนจะเพื่อที่ยังไม่มีแผนในการที่จะแถลง
อือฮึ
เพื่อชี้แจงเรื่องนี้
อ่า
ยังไม่มีแผนเลยนะ
ยัง ยังไม่มีแผนจะชี้แจงเรื่องนี้ เออนะครับ
โอเคแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ
ครับ อ่า
ก็อาจจะอยู่ระหว่างการศึกษาเพื่อสรุป
อือฮึ
ข้อมูลสรุปแนวทาง
อ่า ครับ
ว่ากันไป
ฮะ
แต่เขาแจ้งมาอย่างนี้ว่ายังไม่มีแผน
อืมอืมอืม
ที่จะมีการชี้แจงแถลงไข
ครับ
ในเรื่องนี้อย่างไร
ฮะ
ขณะเดียวกัน
ครับ
คุณทศจิราธิวัฒน์
อือฮึ
อันนี้ถือว่าเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ไหม
อ่าเป็น
ในการไปทำดีลซื้อ Selfridges
เขาเรียกว่าเป็นแม่งานใหญ่
เป็นแม่งานใหญ่เลย
อ่า เป็นแม่งานใหญ่เลยนะครับ เข้ากันในการเข้าไปซื้อในครั้งนี้
คุณสุภชัยก็ได้พยายามสอบถามทางคุณทศจิราธิวัฒน์ไป
อ่า พยายามสอบถามไปถึง
แต่ก็ยังไม่มีคำตอบในเรื่องนี้
ยังไม่มีคำตอบยังเงียบอยู่นะครับ
โอเค
นะฮะ
อันนี้เอาให้ชัด
ครับ
เอาให้ชัด
ฮะ
ว่าได้มีการสอบถามไปถึงกลุ่มเซ็นทรัล
ครับ
แต่ยังไม่มีความชัดเจนนะฮะ
ฮะ
ทีนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจ
ครับ
คือการเข้าไปลงทุนใน Selfridges นั้นเนี่ย
อือหือ
กลุ่มเซ็นทรัลมีการใช้เงินกู้จากธนาคารกรุงเทพ จำนวนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านปอนด์สเตอร์ลิง
ครับ
คิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าล้าน
อือหือ
น่าสนใจกว่านั้นฮะ
ครับ
มีรายละเอียดเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของเงินกู้ก้อนนี้
ครับ
ว่าอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
ซึ่ง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย
ครับ
มันก็ยังจะมี ส่วนเพิ่มเติมนะฮะที่เรียกว่า อี เอฟ จี Bank
ครับ
อีกประมาณ ห้าพันสองร้อย ล้านบาท
ครับ
ดอกเบี้ย สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
กลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยจะต้องมีการจ่ายดอกเบี้ย
ครับ
สำหรับเงินกู้ก้อนนี้นะหรือว่าชุดนี้เนี่ย
ฮะ
ให้กับทางธนาคารกรุงเทพ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะประมาณ
ครับ
สองพันห้าร้อย ล้านบาท
อ่า ก็คือไอ้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทนี่แหละ
ก็แน่นอนจะต้องจ่ายดอกเบี้ยมันก็ต้องมีการเตรียมเงินสดเอาไว้ให้พร้อม
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอก
ครับ
มันเป็นภาระหนี้
อือหือ
ที่เกิดขึ้นจากการร่วมลงทุน
อ่าใช่
แต่ปรากฏว่า partner ของการลงทุนยื่นล้มละลาย
<laughs> ใช่แล้ว
เออยื่นฟื้นฟูกิจการ
อ่าล้มละลาย
ก็ส่อเขาว่าจะล้มละลาย
อ่าใช่ใช่
เอ่อ
ครับ
ไอภาระที่ร่วมกันก่อ
อือหือ
มันก็เลยตกมาเป็นของเซ็นทรัลแต่เพียงผู้เดียวนะขณะนี้
อ่าใช่
มันก็เลยเป็นแรงกดดันที่ถูกส่งมาถึง
อือหือ
หุ้นอย่าง CRC
ครับ
คือห้าง Central Department Store เป็นแม่ CRC
ครับ
งั้นก็จะถือว่า CRC เกี่ยวข้องโดยตรง
อือหือ
เพราะ CRC ก็เป็นขาธุรกิจที่ดูแลเรื่องห้างสรรพสินค้า
ครับ
ให้กับกลุ่มของ Central
อ่าใช่ <laughs> ใช่ใช่
และประเด็นปัญหานี้มันก็ลุกลามบานปลายไปถึงตัวของ
ครับ
ซี พี เอ็น
อ่า
ซึ่งเกี่ยวข้องทางอ้อม
ทางอ้อมในแง่ของบริหารอสังหาริมทรัพย์ในกลุ่มของเซ็นทรัลไง
นี่แหละฮะเลยเป็นที่มาว่าทำไมราคาหุ้น
ครับ ครับ
ทั้ง CRC ทั้ง ซี พี เอ็น ปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง
ครับ
จนกระทั่งวันนี้ก็ยังปรับลดลง
อือหือ
Selfridges นี่ใหญ่ไหมคุณสุภชัยใหญ่ขนาดไหนใหญ่เนี่ยมันใหญ่อยู่ละแต่ใหญ่ขนาดไหน
ครับ เขาเรียกว่าใหญ่ครับยุโรปแล้วกัน
อืม
อ่าเพราะว่าเอ่อเซฟิเจตเนี่ยห้างเนี่ยหลักๆก็อยู่เนี่ยฮะตรงนี้อยู่ที่อ่าเขาเรียกถนนออกฟอร์ด
ครับ
อ่าเป็นรองแค่ ตัวของแฮร์รอดนะ
คือถนนออกซฟอร์ดนี่ก็เป็นถนนช้อปปิ้งหลักแหละ
อ่า
ใจกลางกรุงลอนดอน
ครับ นะฮะ
ใจกลางเลยนะ
อ่าใช่ใช่ใจกลางเลยนะครับอันนี้อ่าในส่วนของลอนดอนนะนอกจากนี้นะฮะเซฟิเจตเนี่ยเขาก็ยังมีห้างสรรพสินค้า
อ่า
สิบแปด แห่งนะในหลาย ๆ ประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่างอังกฤษเองเนเธอร์แลนด์ไอซ์แลนด์นะฮะสิบแปด แห่งด้วยกัน และก็ยังมีอสังหาริมทรัพย์อีก เจ็ด แห่งนะ ที่นอกเหนือจากห้างแล้วมีอสังหาริมทรัพย์อื่น ๆ อีก แล้วก็ในแง่ของดิจิตอลแพลตฟอร์มทั้งหมดอีกเนี่ยฮะ ก็เรียกว่าเยอะอะในช่วงในแง่ของยุโรปเนี่ยกินหลายประเทศด้วยกัน
อืม
สำหรับในกลุ่มของห้างสินค้าและอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ
คือมีทั้งเนเธอร์แลนด์มีทั้งไอร์แลนด์
ครับ
เอ่อสิบแปดแห่งอันนี้เฉพาะห้างนะอสังหาริมทรัพย์อีกเจ็ดแห่ง
เฉพาะห้าง ครับ
แล้วก็ยังมีพวกทรัพย์สินที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มทั้งหลาย
อือหือ
เอ่อซึ่ง <coughs> หากการซื้อกิจการนั้นเป็นไปตามแผนเนี่ยในปีนี้นะ
ครับปีนี้
กลุ่มเซ็นทรัลควรจะมียอดขายรวม ขยับขึ้นมาสูงถึง สองแสนหกหมื่น ล้านบาท
อือหือ
นะแต่พอมันมีประเด็นปัญหานี้ขึ้นมา
ครับ
อ่ะมันต้องมาดูก่อนอันดับแรก
อือหืออ่า
การลงทุนตรงนี้
ครับ
จะถูกยกเลิกไปไหม
อ่า
อันดับสอง
ครับ
หากว่าการลงทุนนี้ยังดำเนินต่อไป
อือหือ
จะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไร
อ่า
นะฮะ
ครับ
มันก็จะนำมาสู่ ประเด็นย่อย สองจุดหนึ่ง
อือหือ
จะมีการไปเพิ่มทุน
อ่าฮะ
แทนซิกน่าอย่างไรไหม
อ่าอ่า
สองจุดสอง
ครับ
ในการวางหลักประกัน
อือหือ
ในการ service หนี้
เออเออเออ
อ่ะตรงนี้จะกระทำการแทนซิกน่าอย่างไร
เออใช่
สาม
ครับ
บนเงื่อนไขอีกเช่นกันหากว่าการลงทุนนี้ยังดำเนินต่อไป
อือหือ
ห้าง Central Department Store
ครับ
จะมีการ เอาพันธมิตร
อือหือ
รายใหม่
อ่า
มาสวมแทนซิกน่าหรือไม่
อืมอืมอืม
ถ้าเป็นเจ้าอื่น
ครับ
เอาละ
อือหือ
ภาระหรือความกังวลใดๆที่เกิดขึ้น
ครับ
กับกลุ่มเซ็นทรัลนะขณะนี้มันก็คงจะหายไป
อ่าอ่าใช่
มันก็ถือว่าเจ้าถูกไหม
อ่าถ้ามีพันธมิตรใหม่เข้ามานะ
ซิกน่าไปเจ้าอื่นมาแทนอันนี้ก็เจ้ากัน
อ่าใช่ เจ้ากันเจ้ากัน
no problem
ครับ
แต่ประเด็นปัญหาที่กำลังกังวลกันอยู่ณขณะนี้เนี่ย
ครับ
แล้วผมว่าไม่มากก็น้อยนะ
อือหือ
มีผลต่อความเป็นไปของราคาหุ้น CRC และ ซี พี เอ็น ณขณะนี้
อือหือ
ผมว่านักลงทุนเขากลัว
อ๋อ
ว่าห้าง Central Department Store ซึ่งเป็นบริษัทแม่
อ่าฮะ
จะมาหยิบจับเอาลูกๆอย่าง
อ๋อ
CRC
อ่า
หรือ ซี พี เอ็น
ครับ
เข้าไปแทนที่ Signa นะสิ
อ๋อเออเออเพราะดู character ทั้งสองบริษัทนะ ใช่เลยอ่ะ
อ่ะก็เมื่อกี้บอกว่า
ครับ
ทำไมนะ
ฮะ
Selfridges
ครับ
มีห้างอยู่ สิบแปด แห่ง
อ่ามี
มีที่ไอร์แลนด์ มีเนเธอร์แลนด์
ครับ
อังกฤษ
ครับ
นี่อยู่บนถนนออกซฟอร์ดเลยใจกลางกรุงลอนดอน
อ่าฮะ ครับ
อยู่ใกล้ถนนรีเจนต์อยู่ใกล้พิกคาเดลี่
อ่าฮะ
ศูนย์การค้าเนี่ย
ครับ
มันก็ต้อง CRC ใช่ไหม
อ่าใช่ CRC ชัดเลย
ตรงๆเลยใช่ไหม
ตรงๆเลยตรงๆเลยนะครับ
เอาอีกทีเอาให้ชัวร์
ครับ
ห้างสรรพสินค้านี่ต้อง CRC ใช่ไหม
<laughs> ต้อง CRC นะครับ
นอกเหนือจากห้างสรรพสินค้า สิบแปด แห่ง
<laughs> ครับ
อสังหาริมทรัพย์
อืม
เจ็ด แห่ง
อ่า
อสังหาริมทรัพย์นี่ต้องใครนะ
ก็หนีไม่พ้นเซ็นทรัลพัฒนาหรือว่า ซี พี เอ็น ไง
อ้าว
อ่า
นี่ไง
ครับ
มันเลยเป็นความกังวลทั้งหมดทั้งมวล
<laughs> ครับ
คือถ้าพี่เซ็นทรัลเขามีพันธมิตรใหม่เข้ามา
อ่า
ก็ถือว่าเจ้ากัน
ครับ
ซิกหน้าไปเจ้าใหม่มาแทน
อืมอืมอืมใช่ใช่
แต่คนเขาแค่กลัวว่าพี่เซ็นทรัลจะไม่เอาคนอื่น
อ่า
จะไปเอาใครอีกล่ะคุณสุภชัย
โอ้ณตอนนี้ไม่ง่ายนะ
กลุ่มทุนไทยก็คงไม่ใช่ เพราะเขาก็คงไม่อยากให้ใครขึ้นมาเทียบรัศมีเขา
ไม่ใช่ละ อ่าถูกต้องถูกต้อง
กลุ่มทุนนอก โอ้โห ก็ดู
ครับ
อดอยากปากแห้งกันมากนะช่วงนี้ทั่วโลกเลย
อ่าใช่ เอ่อจะหาทุนอย่างยุโรปเนี่ยเขาก็ยังมีปัญหาเขาอยู่นะ
นั่นน่ะสิ
เอ่อจากอเมริกาไหมก็ไม่ง่าย นะฮะ
บ้านเรากลุ่มทุนใหญ่ๆที่จะไปรองรับการลงทุนขนาดนี้ได้
อือหือ
เหลือใครกลุ่ม ซี พี
อ่าสิ
กลุ่มไทยเบฟ
อ่าใช่
กลุ่ม กัลฟ์
<laughs> ซึ่ง
เอ่อมีอีกไหมกลุ่มเดอะมอลล์
อ่า อ่าดื่มดูมออ่าซึ่งก็ดูแล้วมัน มันเหมือนคนละน้ำกันน่ะ <laughs> คนละสายน้ำกันน่ะคุณว่า
เพราะฉะนั้นบ้านเรานี่ผมว่าไม่น่าจะใช่
เออ เอาไม่น่าใช่ละ
และอย่างที่บอกว่า
ครับ
เซ็นทรัลเขาคงไม่อยากให้ใครไปเทียบรัศมีเขา
อ่าใช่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 ครับ
ถูกไหม งั้นคำถามคือแล้วเซ็นทรัลจะหาพันธมิตรใหม่เข้ามาแทนที่ซิกนาได้ไหม
อืม อืมนั่นแหละ
ถ้าอยากหาแต่หาไม่ได้
ครับ
ดีที่สุด
อืม
CRC ก็อยู่ในตลาด
อ่า
ซี พี เอ็น ก็อยู่ในตลาด
อ่า
จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางการเงินอย่างไรไหม
ใช่ อ่าเออ
<laughs> นี่แหละที่เขากังวลกันอยู่
อ่า
ราคาหุ้นมันเลยปรับตัวลงต่อเนื่อง
อืมนะก็เรียกว่า วันนี้ก็คือสามวันทำการแล้วนะสำหรับราคาหุ้นที่ปรับลงตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะฮะดูจากดูจากกราฟนะฮะทั้งสองหุ้นเนี่ยเนี่ยตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นมาเนี่ยหักหัวลงมาเลยนะ
อืม
ดูถ้าดูย้อนหลังไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยทั้งสองหุ้นเนี่ยเถิดเทิงอยู่นะ ราคาเนี่ยยังปรับตัวเพิ่มขึ้นในในช่วงท้ายๆปีเนี่ยประมาณสักสัปดาห์ท้ายปีเนี่ยขึ้นมาตลอดนะทุกวันเลย
พี่สุวิชัยใช้คำว่าเถิดเทิงอยู่ใช่ไหม
<laughs> คึกคักคึกคัก
ก็คือคึกคัก
อ่าคึกคักอยู่นะฮะแต่พอเริ่มเริ่มต้นปีมาปุ๊บลงเลยหักหัวลงทันทีนั่นเองนะครับ
อืม อ้าวก็ถือว่า สถานการณ์มันพลิกผันอย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกตามไทม์ไลน์เนี่ย
อือหือ
คือซิกนาเขาไปยื่นฟื้นฟูกิจการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
ครับอืม
มันก็ประจวบเหมาะบ้านเราก็ปิดทำการพอดี
ใช่
นะข่าวคราวมันก็เงียบแต่มันก็เริ่มมาปะทุอีกครั้งช่วง
อืม
ปีใหม่
อ่าช่วงปีใหม่นะฮะ
แล้วก็พอเปิดทำการมานี่ก็เป็นกระแส
ครับ
พูดคุย
อือหือ
ในวงแคบๆก่อนก่อนที่มันจะเริ่มแผ่ขยายออกมา
ครับ
จนมาถึงการนำเสนอข่าวในวันนี้
อือหือ
อย่างที่บอกนะ
ครับ
ตั้งแต่ต้น ปัญหามันไม่ได้เกิดจากเซ็นทรัล
อ่าไม่ได้เกิดจากเซ็นทรัล
แต่เซ็นทรัล มาตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก
อืม
เนื่องจากว่าการลงทุนเนี่ยมันใหญ่มากคือมา
อ่าใช่
แสนแปดใช่ไหม
แสนแปดหมื่นล้านบาท
งั้น ภาระมันมาตกที่เซ็นทรัล
อือหือ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขามีจะมีการดำเนินการตัดสินใจกันอย่างไร
ครับ
นะฮะก็ เอาใจช่วยผู้ถือหุ้นกลุ่มเซ็นทรัลแล้วกัน
อือหือ ครับ
ผมว่าทางฝ่ายบริหารเขาก็ต้องหาเสาะแสวงหาแนวทางที่ดีที่สุด
อือหือ อ่าใช่
ให้กับบริษัทนะ
อืม
โอเคหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรก็คงจะได้มาอัปเดตกันต่อไป
ครับ ครับ